การที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นี้ก็เป็นเพราะกรรมเก่า ฉะนั้นในปัจจุบันนี้เราเองก็ได้วิบากหรือได้ผลจากการกระทำกรรมนั่นเอง เหมือนอย่างที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสรู้ ในยามแรกพระองค์ก็ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ก็คือการระลึกชาตินั่นเองการระลึกชาติได้นั้นทำให้พระพุทธองค์รู้ว่าความเป็นเราตามสมมุติณปัจจุบัน หรือที่พระพุทธองค์ท่านเรียกว่าสัตว์นี้สามารถเคลื่อนจากโลกนี้แล้วไปสู่โลกอื่นได้ และเคลื่อนจากโลกอื่นมาสู่โลกนี้ได้ พระองค์ก็รู้ว่าเกิดจากกรรม คือในยามที่สองพระพุทธองค์ก็ได้จุตูปปาตญาณ คือได้ตาทิพย์ทำให้พระพุทธองค์ท่านรู้ในเรื่องของการเคลื่อนและการเกิด ก็คือสัตว์หรือความเป็นเราที่ยังมีการยึดติดยังมีอุปทาน หรือยังมีตัณหาความอยากยังมีความกำหนัดยังมีความเพลินอยู่กับขันธ์ห้า เมื่อขันธ์ห้าในโลกนี้มันแก่แล้วมันก็ตายไป คือมันแตกสลายหรือมันดับไป ความเป็นเราหรือสภาวะที่เป็นสัตว์ที่ยังมีการยึดติดอยู่ จากการที่ยังสร้างกรรม ทั้งการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจกรรมดีและกรรมชั่วนี้ก็นำพาให้ไปเกิดใหม่หรือไปอุปบัติใหม่ก็คือเปลี่ยนจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่นก็ไปได้ขันธ์ใหม่ไปได้อายตนะใหม่ตามแต่กรรมที่ได้ทำเอาไว้ซึ่งกรรมหลักๆก็จะมีกรรมดีกรรมชั่วถ้าเป็นกรรมดีก็อาจจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งหรืออาจจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่ถ้ากรรมชั่วก็จะตกลงไปในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยและเหตุปัจจัยที่นำพาให้เรานั้นกระทำกรรมดีกรรมชั่วหรือสร้างกรรมอยู่ตลอดก็เกิดจากกิเลสนั่นเองกิเลสก็คือตัวความชอบความพอใจหรือความใคร่ความกำหนัดหรือความเพลินนั่นเองเมื่อยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ก็ยังมีการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจทั้งดีและก็ทั้งชั่วส่วนเหตุที่นำพาให้ยังมีกิเลสอยู่ก็เกิดจากขันธ์หรือเกิดจากอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไปกระทบกับอารมณ์ภายนอกอยู่ตลอดเวลาก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์ก็คือเรื่องราวต่างๆอยู่ตลอดเวลาการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่แบบนี้ก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกคือเกิดเวทนาทำให้มีความสุขทำให้มีความทุกข์หรือทำให้เกิดความรู้สึกเฉยๆไม่ทุกข์ไม่สุขเมื่อเกิดเวทนาเกิดความรู้สึกขึ้นอย่างเช่นมีความสุขก็จะเกิดความชอบใจก็จะเกิดการผูกชอบมีสังโยชน์ถูกใจในสิ่งที่น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาทั้งรูปเสียงกลิ่นรสหรือโผฏฐัพพะ